ฮัลโหลฮัลโหล test ก่อนไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ โอเคไหม Let's go สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวิดีกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เราจะพาไปดู ของรางวัลที่ได้มาจากทางด้านของซีซั่นนั่นเอง และตอนนี้เราก็อยู่ที่ cycle 4 ซีซั่น11 แล้วนะคะ พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย และนี่นะคะเมื่อเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอเตือนอยู่นะว่า เอ๊ะต้องแต้มคะแนนเท่าไหร่ rank อะไรนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีบอกนะคะว่าได้ของรางวัลอะไรบ้าง อ่ะ นี่นะคะ สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ย เข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ อย่าลืมมาตั้งเป้าหมายด้วยนะ เนี่ย ตั้งเป้าหมายแล้วนะคะเขาก็จะมีบอกว่า เอ๊ะเราบรรลุเป้าหมายกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หรือว่าวันเนี้ยเราอะ เก็บ rank นะคะว่าได้กี่แต้มแล้วเขาจะมีบอกหมดเลยนะทุกคน และที่สำคัญนี่นะ ดูดูดู มีบอกด้วยนะว่า เฮ้ย ขาดกี่แต้มถึงจะเข้า Conqueror นะ ว้า Conqueror ก็คือติด 500 ของเซิร์ฟนั่นเองนะคะ และทีเนี้ยนี่ไงก็จะมีบอกว่า คะแนนต่ำสุดนั่นเองนะคะ ของวันนี้นะก็คือจะมีการเรียกว่าอัปเดตแบบ real time นะคะ แต่รายวันนะ <laughs> นี่ตอนนี้ 6,163 ว้าว ใครที่เก็บ rank คอเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายแล้วนะคะ จะได้แบบว่าเฮ้ยเหมือนมีแจ้งเตือนให้เราได้รู้ว่าเราเนี่ยก้าวหน้าได้เท่าไหร่แล้วนั่นเอง ว้าไหลไปสักไกลเลยบอกว่าจะพามาดูรางวัลเนาะ กดไปที่รางวัลระดับกัน นี่เลย ย้อนไปนิดนึงเนาะมี bronze มี silver มี gold ล่อนนี่ไง rank gold เขาได้ชุดนี้นะ เดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูนะคะ มีแพลทินัมได้แว่น diamond ได้ skin ปืนกอซ่า เหมือนปืนฉีดน้ำเลยทุกคน rank crown rank เอ็ด rank เอ็ดได้หน้ากากแล้วก็เอ็ด master ได้หมวก ซึ่งตอนเนี้ยดีได้ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูเนาะ มาดูที่ร้านค้าโทเค็นซีซั่นกัน ไปดูด้านขวา อันที่สองนี่เลย เมื่อกดลงมาแล้วนะคะ ก็จะมีให้เราเนี่ยกดแลกของได้นะคะ ในส่วนของชิ้นส่วนเงินเนี่ยเราจะแลกได้ทั้งหมด 2,000 ชิ้นส่วนเงินนั่นเอง ต่อซีซั่นนะ แล้วก็ มาดูที่อันนี้เลย อันนี้เป็นในส่วนของ AG AG เนี่ยจะแลกได้อยู่ที่ 1,500 AG นะคะ ต่อซีซั่นเช่นกันก็คือ cycle 4ซีซั่น1เนี่ยก็แลกได้1รอบแบบแลกทั้งหมดเลยนะทีเดียว มีให้สะสมในส่วนของร่มชูชีพนะคะ ประจำ cycle 4ซีซั่น11นะคะ โอ้โห แต่ว่าเหรียญเราเนี่ยมีเยอะมากๆเลย นอกจากอันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นของให้แลกได้ในส่วนของซีซั่นปัจจุบัน เรามาดูซีซั่นที่ผ่านมากันบ้าง นี่มีให้แลกได้เยอะมากๆเลย และอันไหนที่มีแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยจะกดซื้อซ้ำหรือเปล่าไม่มีทางนะ เพราะเขาไม่ขายให้นั่นเอง ดูสิ มีแล้วก็คือมีแล้ว แล้วก็สามารถซื้อย้อนหลังได้นั่นเองนะคะ ซื้อย้อนหลังเนี่ยจะเป็นในส่วนของร่มนะคะ ตั้งแต่เราเป็น cycle เนี่ยจะซื้อได้แค่ร่มเนาะ แล้วก็ถอยออกมานะคะ เป็นหน้าแรกของซีซั่นนะคะ ตรงนี้มาดูที่ cycle 4กัน ต้องย้ำเรื่องนี้นะสำคัญมากๆเลย กดไปที่ cycle รางวัลกันนะคะ นี่เลยสำคัญก็คือตรงนี้ rank Diamond rank Crown และสุดท้าย rank Ace ตรงนี้นะคะ ขึ้นเรียกว่าขึ้น rank ตามที่กำหนดเนี่ย3ซีซั่นใน1 cycle นะคะ ตามที่กำหนดเท่านั้นนะ ก็จะได้รับของรางวัลตามที่กำหนดนั่นเอง ก็ต้องมารอดูที่ cycle ไอซีซั่นสิซีซั่นหน้านะคะ ก็คือ cycle 4ซีซั่น12นะคะ ตรงนี้ เราจะสามารถรับรางวัลตรงนี้กันได้นั่นเอง นี่เลย และชุดรอบนี้เท่มากๆ นี่คิดว่าตอนใส่ต้องโคตรเท่แน่ๆเลยเท่มาก ดูซะก่อน อารมณ์แบบมนุษย์หมาป่าอะไรอย่างนี้เลย ก็เลยต้องย้ำกันนิดนึงว่า เอ๊ะ อย่าลืมเก็บ rank นะคะ ให้ขึ้น rank Ace กันนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับทางด้านของ cycle 4ซีซั่น11นะคะอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้ดูนะ และนี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเมื่อเห็นชุดเต็มๆแล้ว แล้วการรับของรางวัลจาก cycle หรือว่าซีซั่นเนี่ยไม่ได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเก็บ rank กันนะทุกคน นี่ดูกอซ่าโอ้ชุดจัดเต็มนะคะตรงนี้มีตั้งแต่ก็คือได้ตั้งแต่ rank Gold เนาะในส่วนของชุดนะคะ จนถึง Ace Master นั่นเองที่จะเป็นในส่วนของหมวกนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ